ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับบิงอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เนี่ย เรามาทำคลิปแปลงโฉมเพื่อน ตั้งใจว่าแบบเอออยากทำเพราะช่วงนี้ติดอะไร
นะ ติดอ๋อติดเออผู้ชาย
ไม่รับมุก ฮะ
เอ้าพระเอกไงมึง
อ๋อ ช่วงเนี้ยติดซีรีส์เป็นซีรีส์ที่ทุกคนน่าจะดูกันก็คือเรื่อง เป็นเรื่องที่แบบมามากนะคะ แล้วนางเอกสวยมากโกมุนยองคือสวยไม่ไหว เพื่อนดูด้วยก็เลยชวนเพื่อนมาแปลงโฉมให้เป็นนักเขียนโกมุนยอง ก็แบบว่าเลือกคนที่หน้านิ่งที่สุดปะหลายๆคนอาจจะยังไม่คุ้นเพราะว่าแบมไม่ค่อยมาออกช่องเนาะอะแนะนำตัวไปหน่อย่
ไม่พูดอะไรอะ ใช่ใช่ใช ก็ชื่อแบมนะคะในไอจีชื่อแบมมิน่าค่ะ
ก็จะมาทำ how to ให้ดูเนี่ยแหละว่าแต่งหน้ามันแต่งยังไงบ้าง แล้วก็ขั้นตอนอะไรยังไงบ้างจะบอกว่าไม่ยากเลย แล้วเป็นลุคที่ออกมาคือสวยปังมาก สามารถเอาแต่งแบบว่าไปงานได้เลย คือลุคนี้แบบมันจะเน้นความนูดความน้ำตาลส้มๆ
อือหือ
ซึ่งเรารู้สึกว่ามันเป็นโทนที่ค่อนข้างออกแนวแบบสุภาพสุภาพหน่อย แต่ว่าสามารถแต่งไปได้กับทุกโอกาส
ใช่
เราก็เลยอยากจะทำ how to มาฝากด้วย อาจจะแบบว่าปรับแบบปรับเปลี่ยนนิดหน่อย แต่ก็พยายามให้ดูแบบว่าเป๊ะ makeup ให้เหมือนเขามากที่สุดนะคะ ก็เดี๋ยวจะมี how to ยังไงบ้างไปดูกันเลยจ้า อย่างแรกนะคะ เราจะลงงานผิวกันก่อนค่ะ เราจะใช้เป็นตัวนี้นะคะของ Bobbi Brown
비동사 플러스 ing love를 붙여보면 사랑인 것 같고 say goodbye를 붙여보면 헤어질 것 같아서 ing just ing.
ในส่วนของงานผิวกันก็จะใช้วันนี้จะใช้เป็นของ Estee นะคะ จะเป็นตัว cushion เพราะว่าจะได้งานผิวที่แบบว่าปกปิดได้ดี แต่ว่ายังมีความแบบธรรมชาติอยู่ เป็นลุคสไตล์สาวเกาหลี ในส่วนของงานคิ้วถ้าเป็นลุคนางเอกอะอย่างที่ทุกคนเห็นก็คือ เขาจะคิ้วแบบธรรมชาติแต่มีความเห็นอะคือมันจะไม่เหมือนเรื่องอื่นที่แบบว่าดูธรรมชาติมากๆ แต่คืออันเนี้ยนางเอกก็จะมีความเขียนคิ้ว สีก็คือจะเป็นสีโทนแบบน้ำตาลนะคะ วันนี้จะใช้เป็นของอนาตาเซีย
후회할까봐
ต่อไปตานะคะ ตาของนางเอกก็จะเห็นว่าส่วนใหญ่เขาจะใช้โทนเป็นแบบโทนสีน้ำตาลเนาะ น้ำตาลแบบว่า smoky eye ด้านปลายตาเบาๆ เป็นสีออกโทนแบบเข้มๆ ไล่ๆสี แล้วก็จะเริ่มลงเป็นสีอ่อนๆก่อน
뭔지 잘 모르겠어. 어쩌
แล้วก็ใช้สีเข้มนะคะ ลงตรงหางตา ก็จะเห็นตามเล็บคือเขาจะเน้นแบบหางตาแบบเยอะๆเลย
비동사 플러스 ing love를 붙여보면 사랑인 것 같고 say goodbye를 붙여보면 헤어질 것 같아서
สำหรับอายไลเนอร์นะคะ เราจะลากเป็นเส้นตรงแล้วก็ยาวไปเลย
내 맘은 아직 ing.
เราจะเขียนข้างหน้าเหมือนนางเอกนะคะ เหมือนเขาจะเขียนแบบหางตาข้างหน้าไง
One, two, three, four, one, two, three. 너 그래 너 요새 너 조금 이상해졌어. 자꾸만 시도
แก้มคือนางเอกเบามาก แก้มแบบส้มเบาๆ
하고 고민이 생겼니?
สำหรับปากนะคะ ใช้ของ ที ซี อี นะคะ ใช้เป็นสี New Nude เพราะว่าปากนางเอกจะมีความนูดมาก แล้วก็ใช้สีข้างในทำ ombre ค่ะ
현재 진행형 같아.
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับสีหน้าเอ่ยอะไรเอ่ยต่อไปเราจะมา contour หน้ากันก็ใช้ที่ contour ปกติเลย ให้ดูหน้าเล็กลงไปอีก เพราะนางเอกคือหน้าเล็กไม่ไหวอ่ะตอนนี้นะคะ แต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปทำผม แล้วก็มาดู finish look พร้อมกันเลยจ้า
Why are you making it so hard? And I know you see and make your mind. Ooh, I feel it, feel it.
ก็นี่นะคะสำหรับ finish look ลุคนี้ออกมาประมาณนี้เลยเป็นลุคที่ขึ้นมากกับเสื้อผ้าโทนสีดำเผื่อใครแบบอยากแต่งหน้าตามจริงๆ makeup เรื่องเนี้ยค่อนข้างชัดนะบิงรู้สึกว่าบิงดูแล้วเป็น makeup ที่แบบดูชัดเลยอะว่าแต่งหน้าแบบมีความ smoky eye มีความแบบตาชัดตาจึ้งปากจึ้งปากนูดแบบสีแบบว่าเขาคุมโทนมากเราก็รู้สึกว่าเป็น makeup ที่ค่อนข้างสวยอยากจะเอามาแต่งแล้วก็มาแชร์ให้เพื่อนๆในช่องได้ดูกันนะคะว่ามีขั้นตอนยังไงบ้างรวมๆพอออกมาก็คือดูโอเค แบบว่าแบมก็อาจจะขึ้นกับแต่งหน้าโทนนี้แต่เราคิดว่าเป็นการแต่งหน้าที่ทุกคนน่าจะแต่งได้มันแบบขึ้นหลายคน
Everyday look ก็ได้อะลุคเนี้ย
เออใช่สวยเนาะ
อืม
คือนางเอกสวย แล้วก็มึงก็สวยด้วย
อุ้ยขอบคุณค่ะ
อ่ะโอเคก็สำหรับวันนี้นะคะ เราสองคนแวะมาเท่านี้ใครชอบก็อย่าลืมว่าชอบกดไลค์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ด้วย แล้วก็ไปตาม follow แบมได้ใน ไอ จี อะไร ไอ จี
แบมมิน่าค่ะ
เออมามาไม่บ่อยแต่มานะ อืมบ๊ายบาย
보고 싶다고 그 말을 왜 못하.